เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Derelict ครับผม วันนี้ครับผมมาทำตามคำขอของน้องๆนะที่ขอเข้ามา พี่ครับผมขอวิธีฟาร์มเงินหน่อย พี่ครับผมขอจุดฟาร์มเงินหน่อยเพราะว่าหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มรู้จักการตีบวกใช่ไหมสิ่งที่ขาดมากกว่าหินตีบวกนั่นก็คือเงินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครับผมจะพาไปจุดฟาร์มเงินลับที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย แล้วมันคือ จุดที่แบบว่า OP มากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันไม่ใช่แค่การฟาร์มเงิน แต่คุณจะได้ทั้งเงิน ทั้งเลเวลในการขุด ทั้งเลเวลในการ craft ทั้งเลเวลในการเก็บเกี่ยวโอ้โหเป็นไง 4 in 1 เลยไหมคือจุดเดียวเนี่ยคุณได้ 4 ประโยชน์เลยนะ mastery ขุด mastery craft mastery การเก็บเกี่ยว ไหนจะเงินอีก โอ้โห เป็นจุดที่แบบโคตรลับสุดยอด แล้วคือจุดเนี้ยคนรู้น้อยมากนะครับ แต่ผมไม่การันตีเลยว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปจุดนี้จะถูกจองเต็มหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักกล่องสุ่มทรงจินวูงบ 49 บาท มีโอกาสได้ตัวรับ 5% ไปลุ้นกัน เข้าเกมมาแล้วมีทรงจินวูจริงๆ ได้รหัส 100% แต่ตัวรับต้องลุ้นนะ DZEEDSHOP มีไก่เพชร ไก่เวล ไก่ mythic รวมถึงไก่ตัวรับเริ่มต้นที่ 19 บาท มีเพชรและของในเกมขายด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปลอดภัย 100% โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องมีนะครับ นั่นก็คือเลเวลการขุดราวๆประมาณ 30 บวกบวก 34ถึง35 แล้วกันนะครับ แล้วก็เลเวลในการเก็บเกี่ยว เช่นเดียวกัน 34 บวกบวกนะครับ โอเคไหมคุณจะต้องมี 2 ค่านี้ก่อน นะครับ แล้วคุณก็จะต้องนี่เลย มีเลเวลในการ craft เจ้า Soul Armor Gem นะครับ เลเวลในการ craft ก็อยู่ราวๆ34 เนาะอ่ะคุณมีแค่นี้คุณจะไปจุดนี้ได้แล้ว นี่คือเงื่อนไขแรกที่ทุกคนจะต้องทราบนะครับ หลังจากมีปุ๊บนี่เลยคุณจะมาที่นี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ warp ไปที่ถ้ำคริสตัลนะตัวนี้เลยนะครับป่ะ โอเคหลังจากเรามาถึงนะครับให้เราหันหลังมาตรงนี้เลย นะครับป๊าบนี่เลยสิ่งแรกที่คุณจะต้องเก็บนั่นก็คือเจ้าเห็ดวิญญาณนะครับ soul mushroom นะตัวนี้เลยเก็บไปครับทุกครั้งที่มันขึ้นมาเก็บไปแล้วเราก็จะสลับกับการขุดเจ้า soul crystal ไปด้วยนะครับเอานี่ไงมีคนมาแล้วแม่งเอ้ย แต่ไม่เป็นไรเรื่องขุดเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าแร่มันแบ่งกันได้2ฝั่งเท่ากับว่าที่เนี่ยจะมาขุดด้วยกันได้อย่างน้อย2คนแต่ สิ่งที่จะแย่งกันก็คือเจ้า soul mushroom นี่แหละประเด็นนะครับเพราะว่าแร่เกิดทันอยู่แล้วอุ๊ยนี่ไงเจ้า soul mushroom เกิดแล้วแต่ผมต้องรีบเก็บนะครับ เก็บก่อนเลยไม่ได้ครับ โหถ้าจะเร็วขนาดนี้เด็กเดดบายก็ไม่ไหวหรอกนะ <laughs> เฮีย อ่ะโอเคหลายๆคนจะถามแล้วพี่แล้วมันต้อง สูตรเก็บเนี่ยมันจะต้องเก็บยังไงอ่ะน้องๆฟังพี่ไว้นะครับน้องๆจะต้องเก็บเจ้า soul mushroom ตัวเนี้ยนะครับชุดละ3เนี่ยนับเป็น1กองน้องจะต้องเก็บ soul mushroom ให้ได้ทั้งหมด6กองนะครับก็คือกินช่องทั้งหมดเนี่ย6ช่องหลังจากนั้นครับให้ทำการ ขุด soul shard จนเต็มทุกช่องโอเคไหมเดี๋ยวผมขอเก็บแป๊บหนึ่งมาดูกันดีกว่าว่ากี่นาทีและจะได้เงินกี่บาทนะครับตอนนี้ผมเริ่มขุดอยู่ที่บ่าย 2 1 นาทีเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณ 5-6 นาทีโดยประมาณนะครับก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเวลาคุณเจอเจ้า soul mushroom เก็บไปเถอะนะครับต่อให้มันครบ6กองแล้วเราค่อยไปกด discard ทิ้งเอานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราวิ่งกลับมานี่เลยนะครับไป โอเค teleport ไปเลยกลับไปที่หมู่บ้านแรกนะครับ โอเค หลังจาก warp มานะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ มาที่เจ้าโต๊ะ craft นะ ไปที่เจ้า Soul Armor Gem ตัวนี้ เซตเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันจะ craft เป็น Soul Armor Gem ได้ประมาณ 8 ลูกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันได้เลเวลในการ craft เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ผมใช้เลเวลในการ craft ตรงนี้ปั๊มไปยาวๆ ยันเวลผม 50 เลยนะ จากเวล craft แค่ 34 เนี่ย ผม craft จนนู่นเลยเลเวล 53 54 เลยนะครับ ใช้ตัวนี้ปั๊มทั้งเงิน ปั๊มทั้งเวล craft ปั๊มนั่นปั๊มนี่ได้หมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าแม่งโคตร OP นะครับ เห็นไหมดูดิ เลเวล craft 3,400 แล้วอะ ได้ทั้งหมดรอบละ 3,900 เลเวล craft อะครับ คิดดูแล้วกันนะครับอ่ะแล้วของเรามันจะเหลือประมาณนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มาที่คุณลุงนะ กดไปที่ shop นะครับ ไปที่ sell เดี๋ยวมาดูราคาที่เราได้กันดีกว่า นะครับ ขายเลย 8 ลูกโป้ง 4,900 4,296 ขอตีซะ 4,300 นะครับ เป็นไง ต่อรอบ และยังไม่พอนี่ ขายเศษพวกนี้ทิ้งอีก อ่ะ 4,400 แล้ว ขายอีก 5 ราวๆ 4,500 4,600 ต่อรอบเลย เป็นยังไง ดูดิเงินที่คุณได้ นั่นแหละครับ ทั้งเงินทั้งเลเวล craft ทั้งเลเวลขุด ได้กันแบบเต็มที่กันเลย เป็นยังไง trick นี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด Like กันด้วย คลิปนี้ผมขอไม่เยอะ ผมขอสัก 20 Like ได้ไหมแจกแบบไม่กักขนาดนี้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะชอบแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนังแงกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย